สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและจันทร์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อือฮึ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
กัน
หรือผู้ที่เกิดระหว่างที่ สิบเจ็ด กันยายนจนถึง สิบหก ตุลาคมค่ะ
อา
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันในเดือนพฤษภาคมบ้าง ตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ค่ะ
มาเลยค่ะคุณกัน
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืมเดือนนี้เป็นเดือนสุภะ อ๋อ ไม่มรณะแล้ว เดือนนี้สุภะแล้วก็มีความสุขได้แล้ว
อืม ค่ะ
ลั้นลาได้แล้ว เพราะฉะนั้นเดือนที่แล้วที่รู้สึกว่าโซแซโซเศร้าเจ็บป่วยอะไรก็แล้วแต่
อืม
พ้นไปตั้งแต่สิ้นเดือนแล้วค่ะ วันนี้คุณมาสู่เดือนใหม่
หายใจคล่องขึ้นมาหน่อย
อ๋อ เขาเรียกว่าสีสันสดใส ลมหายใจสดชื่น อ่ะ ฉันโฆษณาอะไรเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยดูดีขึ้นหมดเลย ใบแรกเลยค่ะ
อืม
เป็นสองถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้ เห็นไหม ใบแรกเนี่ยก็รู้สึกว่ามีชีวิตชีวาแล้ว อืม คุณกันเนี่ยน่าอิจฉา แล้วก็อีกใบหนึ่งเลยค่ะ มาเป็นแปดไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
ความพุ่ง เออ ความพุ่งของไพ่นี่บ่งบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เรา fighting ได้
อืม
เออ เดือนที่แล้วจะ fight ทีแล้วโดนเขา fight กลับมา <laughs> เรียกได้ว่าหลบแทบไม่ทัน อืม
คือถ้าเกิดไฟก็แพ้
<laughs> นั่นน่ะสิ โดนเขาไฟกลับมารู้สึก หืม เขาเรียกว่าบาดเจ็บมาเลย ต้องประคองตัวเองก็แล้วอะไรก็แล้ว แต่เดือนนี้เนี่ยเอาใหม่
อืม
อ๋อ มีคนช่วยแล้วอ๋อ
ค่ะ
มีคน support แล้วด้วย จิตใจกำลังภายในของคุณเริ่มเข้มแข็งแล้ว ในเวลานี้เหมือนเต็มที่แล้วเออ
อืม
พร้อมที่จะสู้รบแล้ว แล้วไพ่ก็บอกอีกใบว่า เอาเลย เต็มที่เลย ตั้งแต่วันที่หนึ่ง วันที่สองเลยนะ เลิกดีมีชัยแล้วสำหรับเดือนสุภะแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มอำนวยอวยชัยให้คุณแล้ว ในเวลานี้อย่าได้หยุดชะลอนิ่ง อย่าไปคิดว่า เอ้ย การลงมือในครั้งที่แล้วมันมีความผิดพลาดมา เฮ้ย มันไม่มีใครสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกหรอก มันก็ต้องบาดเจ็บมาทุกรายแหละ
อืม
เออ ไพ่ก็บอกแบบนี้เลย งั้นเรามาดูการงานโดยตรงเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืม การงานของคุณเป็นนี่เลยค่ะ The Moon ค่ะ
โอเคค่ะ
มันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณน่าจะรู้ตัวว่าเฮ้ยตอนเนี้ยงานมันกำลังจะเข้ามาเยอะมากเลยนะ เหมือนฉันจะทำไม่ทันด้วย
อ่า
และอีกใบหนึ่งเลยค่ะ มาเป็นอัศวินเหรียญค่ะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าเออเนี่ยฉันน่ะหืมไฟไปแล้วโดนเขาไฟกลับมางานก็โอ้โหเรียกได้ว่ามีปัญหามีอุปสรรคมีการติดขัดทั้งการติดต่อสื่อสารหรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความที่ดาวประจำตัวของคุณเองก็ไปอยู่ในจุดมรณะก็ทำให้รู้สึกว่าหลังสงกรานต์มาอยู่ในช่วงแบบรู้สึกว่าขมุกขมัวเหลือเกินฉันจะไปทางไหน
อือฮึ ไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียว
ตุปัดตุเป๋เลยเดินเป๋มาเลยตอนนี้ไพ่บอกแม่เดินตรงได้แล้วมีคนมาประคองช่วยแล้ว
ค่ะ
แล้วทำต่อเลยนะต้นเดือนนี้นะลองใหม่เออสมัครงานก็ได้หรือคิดว่าจะหางานคุยงานกับลูกค้าก็ได้ ขอผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องหน้าที่การงานหรือมีการ present ทำอะไรในรูปแบบของบริษัทก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำเนินเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาเนี้ย
ค่ะ
การงานของคุณจะมีความรู้สึกว่าช่วงแรกรู้สึกไม่ค่อยโปร่งใสไม่ค่อยสดใสแต่พอได้ทำไปแล้วเหมือนเราได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำแล้วนะฉันเต็มที่แล้วนะฉันสุดโต่งสุดตัวแล้วผลที่ได้ก็คืออัศวินเหรียญเนี่ยเห็นไหมชนะใสๆชนะนิ่งๆเลยแทบแบบเหมือนกับม้ายังไม่ได้ขยับอ่ะแต่คุณได้ทำทุกอย่างออกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นในเวลานี้ถ้าคุณเจอ
อืม ค่ะ อืม ชนะอย่างมั่นคง
ใช่ถ้าคุณเจอสภาวะที่อึดอัดอยู่ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เป็นงานของคุณแล้วคุณอยากทำอยากโปรโมทอยากอะไรก็แล้วแต่เต็มที่
อา
อ๋อคำเดียวเลยเต็มที่บทสรุปก็คือชัยชนะสง่างามแน่นอนแต่ถ้าใครที่ยังไม่ทำจะรู้สึกว่ากังวลไปยันสิ้นเดือนเลยนะอืมเพราะฉะนั้นมีโอกาสรีบทำ
ค่ะ
อ่ามาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืมการเงินออกมาเป็นนี่เลยค่ะเก้าเหรียญค่ะสบายใจได้ลันลาเล่นกับนกสายชิลมากเลยอ่ะคือตอนนี้พองานของเราเริ่มรู้สึกว่าเราปลดล็อกแล้วสิ่งที่เราเตรียมมาทั้งหมดเราได้พูดเราได้ทำออกไปหมดแล้วมันก็เลยมีชัยชนะเกิดขึ้นพอชัยชนะปุ๊บเงินเริ่มดีอ๋อและอีกใบหนึ่งเลยค่ะมาเป็นเด็กถือเหรียญ
โอเคค่ะ
เนี่ย เหรียญที่สิบเลยนะมันเหมือนคุณมีความสบายใจในเดือนนี้มากเลยสำหรับเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเพราะอะไรจุดหนึ่งเลยนะพิมพ์ต้องบอกว่าดาวพระศุกร์ที่เล็งลัคนาตอนนี้เริ่มเดินหน้าอ่าในเดือนพฤษภาคมเนี้ยดาวพระศุกร์เริ่มเดินหน้าหลังจากที่ง่วงหลับมานานและเป็นดาวการเงินของคุณด้วยก็เลยทำให้ตัวคุณเองมีในเรื่องของการเงินการทองที่สดใสมากขึ้นอริเป็นเกษตรแหมโชคดีมีชัยอริหมายถึงหนี้สิน
ค่ะ ค่ะ
ใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินสามารถคุยได้เคลียร์ได้ปรับลดได้อ่ามีการปิดชำระหนี้ได้ในช่วงเวลาที่ดาวพระราหูอยู่ในเรือนอริอันนี้ก็ต้องเตือนในลักษณะหนึ่งว่าใครที่มีหนี้ปิดหนี้ได้แต่ใครที่ไม่มีหนี้แล้วกำลังจะไปเป็นหนี้ขอให้คำนวณดีๆคิดดีๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลานี้เหมือนเครดิตคุณดีจัดอะเออคุณจะไปเป็นหนี้ง่ายมากแล้วกันเพราะฉะนั้นในเวลานี้อริเป็นเกษตรเป็นหนี้ง่ายมาก
อา อืม ค่ะ
ใครที่เข้าสู่วงการหนี้สินขอให้คิดดีๆ
ขอวงเงินอะไรแบบนี
ได้หมดอะตอนนี้เหมือนแบบคุณใส่พานให้เลยอะตอนนี้บอกเป็นแบบนี้เลยแต่ใครที่อยากจะปิดอยากจะจบเนี่ยก็เคลียร์ได้เช่นกันในช่วงที่พระราหูอยู่แบบนี้นะเพราะฉะนั้นการเงินไม่ขี้เหร่เลยสวยด้วยอ่างั้นเรามาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
้ ค่ะ ความรักเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
อืมความรักมาเลยค่ะคุณเป็นสี่ไม้เท้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ
แหมความรักเนี่ยนะเราต้องบอกแบบนี้ว่าด้วยความที่พระเสาร์อ่าไปเยือนบ้านปัตตานีแต่ดาวปัตตานีไปอยู่ในเรือนการงานเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะกรรมะเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะมีกรรมกับคู่
ค่ะ
แต่แปลว่าเราอ่ะเขาเรียกว่าไปในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องงานซะมากกว่าในเวลานี้เหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้กันเอออีกใบนึงเลยค่ะชัดเจนเลย
อืม
The Tower ค่ะอ๋อ
โอเคค่ะ
มันเหมือนตอนนี้เราเป็นคู่กันนะเป็นแฟนกันเป็น family เป็นสามีภรรยาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่เลยเหมือนคุณไปตะลุยกับเรื่องงานไปทำอะไรที่รู้สึกว่าฉันไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวในเวลานี้เป็นแบบนี้เลยหรือบางคนที่อยู่ติดกับครอบครัวเนี่ยนะอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันเนี่ย
ค่ะ อืม
ให้ระวังเรื่องอะไรปากเสียงเพราะมันเหมือนเราอยู่ใกล้กันแล้วต่างคนต่างยุ่งพอยุ่งปุ๊บอ่ามันมีเรื่องอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ก็เตือนว่าใครที่ทำงานกับคู่ระวังเรื่องปากเสียงนะแต่ใครที่ไม่ได้ทำงานกับคู่เนี่ยเราจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันหรือถ้าคนโสดในเวลานี้
อืม
Tower หมายถึงมีคนเก่ากลับมา
ค่ะ
เออเก่าในที่นี้เนี่ยอาจจะเก่าแบบดึกดำบรรพ์เลยก็ได้นะเพราะว่า Tower เนี่ย Tower ก็คือหมายถึงว่าอาจจะเก่ามากเออหรือคุณเองอาจจะรู้สึกว่าใครที่ยังคุยอยู่แล้วหายไปก็วนๆกลับมา
อืม สิ่งที่เคยจบไปแล้ว
เออเหมือนฉันตัดใจแล้วนะบล็อกไปแล้วด้วยแต่ก็โผล่ขึ้นมากลับมาให้คุณรู้สึกว่าต้องมีการคิดใหม่แล้วคุยใหม่อีกรอบนึงเออในเวลานี้ก็ไม่ได้บังคับนะ
อืม อืม
<laughs> ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่คุณเลยนะคะสำหรับเรื่องความรักเนาะงั้นเรามาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
บทสรุปเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
อื
ขอบคุณค่ะ
ม บทสรุปคุณเป็น The Empress ค่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อมีความแบบหรูหราเลยกินหรูอยู่สบายคือทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น
อือฮึ
หลังจากนี้เป็นต้นไปพิมพ์ต้องบอกนะว่าจังหวะทุกสิ่งทุกอย่างของตัวคุณเองเดือนนี้คือเดือนสุภะก้าวแรกของคุณเริ่มมาแล้วแล้วพระรหัสอยู่ในเรือนการงานถ้าเดือนนี้คุณพูดให้หมด present ให้หมดลงมือทำให้หมดในสิ่งที่คุณอึดอัดคุณจะได้ใบนี้เลยค่ะ The Sun ค่ะ
เออเออ
ใครที่มีปัญหาเรื่องงานอยู่พิมพ์แนะนำเลยนะเดือนนี้ลุยให้เต็มที่เหมือนสู้ให้สุดอะแล้วหยุดที่คำว่าสำเร็จให้จงได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ขอให้คุณสุดอย่างเดียวขอให้กำลังใจกำลังกายกำลังสมองคุณต้องมาห้ามท้อแท้ท้อถอยถดถอยเด็ดขาดห้ามอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นอะไรที่ลบๆอืม
อ่าเป้าหมายคืออยู่ตรงนี้ไง
ใช่แล้วค่ะมาถึงช่วงนี้แล้วค่ะลิต้า Exclusive อื่
อืม อา วันนี้ริต้าจะมาแบ่งปันจะมาแชร์
ม อ่ะ
เรื่องสิ่งที่ไม่เคยเกิดมาเลยในชีวิตของคนไทยเรา
อื
คือเรื่องแผ่นดินไหว
ม อ่า
วันที่เกิดแผ่นดินไหว
อ่ะ
วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม คุณอยากรู้ไหมว่าบนท้องฟ้า
อ๋อ
ดวงดาวเป็นแบบไหน กำลังทำมุมอะไรกันอยู่ อ่าตอนที่วันที่เกิดแผ่นดินไหว
อืม
ริต้าก็มาดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบนบนการเดินทางของดวงดาวในแต่ละดวงในแต่ละตำแหน่ง
ค่ะ
หลังจากที่เปิดดูปุ๊บ เดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้ดูด้วยนะคะ คือวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีสามสิบสองวินาที ถ้าเกิดในกรุงเทพก็จะบอกว่าประมาณ สามโมงยี่สิบ
อ่า
อ่าคือช่วงเวลานี้เกิดอะไรขึ้น ริต้าบอกได้เลยว่า ช่วงนั้นเป็นเวลาที่พระจันทร์ค่ะ พระจันทร์โคจรมาที่ ยี่สิบสอง องศา
อืม
ดาวอังคารโคจรอยู่ตรง ยี่สิบสอง องศา
อืม
แล้วก็ดาวทั้งหลายจะมีดาวแล้วก็จุดของดวงดาวอยู่แปดดวงอยู่ในที่เดียวกันริต้าเรียกว่า stellium เมื่อไหร่ก็ตามที่มีดวงดาวไปกระจุกอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อืม
แปลว่าตรงนั้นเนี่ยจะแบบจะอิทธิพลจะแรงมาก
จะต้องมีอะไรแน่นอนอะเออ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องของเรื่องอะไรก็แล้วแต่หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องอะไรจะเป็นแบบไหนในเรือนไหนก็คือเรื่องเรื่องนั้นจะรุนแรงมากๆถ้าทุกคนจำได้ริต้าเคยบอกว่าเรือนของราศีมีนเรือนของราศีมีนแปลว่าเป็นเรือนที่สิบสองเป็นเรือนที่แปลว่าจุดจบ
เออ อืม อา
ก็คือเป็นการ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่
อืม
แล้วขณะนั้นเวลานั้นเนี่ยดาวต่างๆดาวที่โคจรช้าอย่างดาวเสาร์
อืม
ดาวที่โคจรช้ามากๆอย่างดาวเนปจูน
ค่ะ
ก็อยู่ด้วยกัน
อยู่กันหมดเลย
อยู่ด้วยกันหมดเลยคือทั้งรวมทั้งดาวด้วยรวมทั้งจุดที่สำคัญต่างๆกระจุกรวมกันอยู่ประมาณแปดดวง
เออ เต็มบ้านเลย <laughs> อา
อ่าแปด point แปด point ตรงนั้นให้ทุกคนดูดีๆนะคะคือเหมือนกับว่าดาวใหญ่ๆเนี่ยเขาจะอยู่อยู่ตรงนั้นเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องแบบไหนเนี่ยเหมือนเหมือนกับว่าอยู่ในตำแหน่งไว้ก่อน
อา
แล้วจะมีการเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยเมื่อมีดาวเล็ก
อืม
มาเหมือนจุดประทัด
กระทบ
อา
อ่า
มา trigger
อืม
ดาวเสาร์อยู่ในเรือนของมีนอยู่แล้วมีนที่แปลว่าจุดจบอ่าลิต้าจะบอก keyword ของดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็จะแปลว่าแผ่นดินด้วย
อืม
แปลว่าโครงสร้างด้วย
อา
แปลว่า structure ใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆแปลว่าเวลาแปลว่าความมั่นคงแปลว่าความแข็งแรงไปือยู่ในเรือนของราศีเนปจูนที่แปลว่า
อืม อ ม
เนปจูนแปลว่าน้ำแปลว่าความไม่มี no boundaries ก็คือว่า ความไม่มีขอบเขต
อืม
อ่าเหมือนกับน้ำเขาก็จะไหลไปได้เรื่อยๆเรื่อย
อา
แล้วเนปจูนก็จะแปลว่าการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ด้วยการบริจาคการละทิ้งการเสียสละ
อืม อืม
ความศรัทธาสิ่งที่อยู่ภายในที่มองไม่เห็นด้วย
อืม
อ่าแล้วเสร็จแล้ว ดาวอังคาร ดาวอังคารอยู่อีกที่หนึ่ง
อืม
แต่ดาวอังคารอยู่ในเรือนที่ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือน
อ๋อ
อ่า ดาวอังคารเขาไม่ได้อยู่ในเรือนที่เขาเข้มแข็ง
ค่ะ
เขาอยู่ในเรือนที่ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนก็เท่ากับว่าเรือนที่เขาอยู่คือดาวจันทร์เป็นใหญ่เหมือนกัน
อืม อืม
เป็นใหญ่ในการเหมือนกับว่ามา trigger แล้วเสร็จแล้วเนี่ยในเรือนของเนปจูนที่ริต้าบอกว่าเป็นธาตุน้ำที่แปลว่าจุดจบ เนี่ยเขาอยู่ในเรือนบ้านของเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเนปจูนเนี่ยกว่าจะกลับมาอยู่บ้านตัวเองใช้เวลาหนึ่งร้อยหกสิบห้าปี
อืม
แล้วอยู่องศาสุดท้ายแล้วเตรียมย้ายองศาไปราศีเมษแล้ว
เตรียมไปแล้ว
เตรียมไปแล้วอยู่แบบ จวนเจียนแล้วเตรียมแบบว่าไปละ
อ่า
พลีชีพละ อยู่ที่
อืม
ยี่สิบเก้าจุดห้าห้า กว่าๆคือองศาเนี่ยมันมีแค่สามสิบสูงสุดคือ ยี่สิบเก้าจุดห้าเก้า
อืม
อ่าแล้วริต้าเคยบอกว่า ยี่สิบเก้า องศากับศูนย์องศาแปลว่า จุด crisis แปลว่า analytic degree แปลว่าองศาที่สำคัญมีอิทธิพลมากเรือนนี้มีความสำคัญมากเพราะดาวเจ้าเรือนอยู่บ้านตัวเองทรงอิทธิพลมาก แล้วดาวจันทร์ ในภาพจะเห็นดาวจันทร์ โคจรมาที่องศาที่เท่าไหร่ องศาที่ยี่สิบสอง
อืม
พอดีเป๊ะเข้ามารวมอยู่ในดาวเดียวกัน
อืม ค่ะ
แล้วทำมุมกับดาวอังคารที่อยู่องศาที่ยี่สิบสองเช่นเดียวกัน
อืม
ที่ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนเพราะฉะนั้นดาวจันทร์ทรงพลังมากตอนนี้เท่ากับดาวจันทร์ไป
อา
trigger ไปจุดประทัดในเรือนต่างๆที่ดาวรุมกระจุกอยู่ตรงนั้นื
อ ม
ที่ทำให้เกิดการเขาเรียกว่าการต้องจบเพื่อเริ่มต้นใหม่แต่ในในมุมทุกทุกคนจะเห็นว่ามันไม่ใช่เป็นการจบเพื่อที่แบบจะ
อืม
สูญสลายซะอย่างเดียวจะเป็นการจบโครงสร้างบางสิ่งจบโครงสร้างบางอย่างที่มันไม่แข็งแรง
อืม
มันเหมือนการ ล้างไพ่ใหม่เหมือนการทำความสะอาดใหม่อะไรที่มันสกปรกอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่แข็งแรงไม่พอที่ดาวเสาร์เขาเห็นว่ามันแข็งแรงไม่พอเนี่ยมันจะมีการจบเพื่อพังทลายแล้วหลังจากพังทลายแล้วจะได้รับการเยียวยาจะได้รับการช่วยเหลือจะได้รับการบูรณาการใหม่ให้มันเข้มแข็งแรงขึ้นเพื่อที่จะต่อยอดไปนานๆทุกคนจะเห็นจะมีไครอนอยู่ที่นั่นด้วยไครอนจะเป็นดาวเคราะห์น้อยที่เกี่ยวกับการเยียวยาแปลว่าการ
อ้อ อืม อืม อืม
healing แปลว่าการเยียวยาแปลว่าการเจ็บป่วยเพื่อได้รับการรักษาคือทุกอย่างณเวลาเดียวกันมาจุดประทัดณเวลานี้
อืม ๆ
คือถ้ามันมันจะต้องถูกที่ถูกเวลาแล้วจะต้องมีการทำมุมกันด้วยมันถึงเกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีดาวทั้งหลายมาทำมุมกันในเรือนตรงนี้มันก็จะยังไม่เกิดขึ้น
อา
แล้วทำไมเกิดที่มันเดเลย์ ลิต้าบอกให้เลยก็ได้ค่ะว่า พิกัดองศาที่มันเดเลย์คือยี่สิบสององศามันไม่ได้บังเอิญทุกอย่างนี่คือมันจะต้องเหมือนกับว่าต้องอยู่ในพลังงานเดียวกัน vibration เดียวกันมีการทำมุมกันแบบเป๊ะๆทุกท่านสังเกตไหมว่าในประเทศไทยจังหวัดอื่นไม่ได้เกิดเหตุรุนแรงหรือว่าไม่ได้เกิดเหตุอะไรที่มันเสียหายมากเท่ากรุงเทพ
อืม อืม
เพราะแบบนี้ค่ะในขณะนั้นเวลานั้นพระอาทิตย์อยู่ในเรือนองศาที่เจ็ดองศาพระจันทร์อยู่ในเรือนองศาที่ยี่สิบสององศาราศีมีน Sun Moon Midpoint หรือว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์จุดกึ่งกลางของพระอาทิตย์กับพระจันทร์อยู่พิกัดองศาของกรุงเทพ
อืม
จำไว้เลยว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์ถ้าในทางเรื่องศาสตร์อ่านดวงดาวเขาเรียกว่าจะมีจะมีเขาเรียกว่ามี Big Three สามพลังงานผู้ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนควรจะต้องรู้ว่าในดวงของเราเนี่ยอย่างน้อยที่สุดที่คุณควรจะต้องรู้ว่า Big Three ของคุณคืออะไร คือพระอาทิตย์ พระจันทร์แล้วก็ลัคนา
อืม
แล้ว Sun Moon เขามาทำมุมตรงกลางพอดีเลย มันก็เลยมีการกระทบกระทั่งส่งอิทธิพลส่งมาถึงกรุงเทพมากกว่าที่อื่น
อืม
ทุกอย่างที่ริต้าพูดคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนพื้นฟ้า ส่งผลกระทบ reflect มาที่พื้นพระสุธาเสมอค่ะ
อืม
เราเป็นมนุษย์อยู่บนโลกก็คือเราก็จะได้รับพลังงานจาก Universe จากดวงดาวจากท้องฟ้าเสมอ
ใช่
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคุณอาจจะเคยได้ยินว่า as above so below ข้างบนเป็นยังไงส่งสะท้อน
เอาแปลด้วย เออ <laughs> อืมอืม
ข้างบนเป็นอย่างไร ก็สะท้อนลงมาถึงข้างล่างเช่นเดียวกัน
อืม
ที่พูดมาทั้งหมดนี้จะบอกท่านว่าทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมดเลย วันนี้จะมาบอกคุณเลยว่าริต้าจะเปิดสอนเกี่ยวกับเรื่องให้คุณเข้าใจตัวเอง ในตัวตนคุณน่ะเข้าใจความหมายดวงดาวประจำตัวคุณน่ะคืออะไร
อืม
ความหมายคืออะไร
อืม
แล้วก็อยู่ตรงไหนมีความสำคัญอย่างไร ใช้ประโยชน์จากเรื่องนั้นให้ได้มากที่สุด มีคนถามว่าถ้าเขาไม่มีพื้นดวงเลย คือไม่รู้เลย
อืม
ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยจะเรียนได้ไหมริต้าบอกแบบนี้ค่ะ สิ่งที่ริต้าจะสอนคือให้คุณเข้าใจได้ง่ายๆ โดยที่แบบคำนวณไว้ให้แล้วว่า rulership ของคุณ ดาวที่เป็นอย่างบางคนเนี่ย ดาวไปกระจุกอยู่ตรงเนี้ย เท่ากับว่าดวงของเขาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ลัคนาราศีละที่สำคัญเนี่ย มันจะมีจุดหลักๆ จุดเด่น เขาเรียกว่า ruler chart หรือว่าเจ้าดวงของเขาเนี่ยเป็นดาวอะไร
อืม
อ่า คือมันแล้วแต่ว่า แพทเทิร์นของแผ่นดวงของแต่ละคน คุณจะได้เข้าใจความหมายของดวงดาว เข้าใจความหมายของเรือนราศี เข้าใจความหมายของตำแหน่ง เข้าใจความหมายของราศีต่างๆ ว่าว่ามันมีประโยชน์กับเราอย่างไร คือแต่ละอย่างคือริต้าจะคำนวณไว้ให้
อืม
อ่า คำนวณไว้ให้ แล้วก็จะบอกคุณว่าแต่ละความหมายเพื่อที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆ คือเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นที่ริต้าตั้งใจไว้ก็คือว่าคนที่เข้าเรียนคอร์สนี้ริต้าจะไม่ใช่แค่ให้คุณเข้าอกเข้าใจตัวคุณเอง
อืม
แต่ว่าริต้าจะเพิ่มขึ้นมาว่าจะทำอย่างไรให้ได้รับพรจากดาวพฤหัสเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุด
อืม
คือจะไปเน้นตรงเกี่ยวกับเรื่องของดาวจันทร์ของคุณว่าดาวจันทร์มีอ่ะมีกี่เฟสแปดเฟสแล้วของคุณอยู่ในเฟสไหน คุณจะต้องทำอย่างไรในการที่จะได้รับพรจากพฤหัสอย่างเต็มเปี่ยม คืออยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมให้ at Rita Star Connect นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ อันนี้คือเป็นบางส่วนที่ริต้าพูด คือพูดง่ายๆว่าสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มันจะมีประโยชน์กับคุณให้คุณได้เข้าใจตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณรู้ได้มากขึ้น แล้วริต้าขออนุญาตนิดนึง ริต้าจะไม่สอนทุกคน
อืม
เอางี้จะไม่ จะไม่สอนทุกคน จะจะเหมือนกับว่า ให้คุณส่งรายละเอียดของคุณเข้ามาก่อนแล้วริต้าจะคำนวณให้ว่าใครจะได้รับประโยชน์มากที่สุดแล้วค่อยเข้ามาเรียนด้วยกันค่ะไม่อยากให้คุณเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ไม่อยากจะให้คุณเห็นมันไม่มีค่าไม่อยากจะให้คุณ มา เหมือนกับว่าฉันจ่ายเงินไปแล้วแล้วฉันจะได้คุ้มประโยชน์ไหมริต้าอยากให้คุณได้ประโยชน์มากที่สุดแล้วให้คุณรู้ซึ้งถึงคุณค่าของสิ่งที่ริต้าส่งมอบให้ทุกบาททุกสตางค์ที่คุณจ่ายมาต้องคุ้มค่าและใช้ประโยชน์ได้จริงๆถ้าเกิดใครที่ยังอยู่ในลัคนาราศีหรือว่า ในในดาวใหญ่ๆที่จะมาส่งผลกับคุณในในปีนี้และปีหน้าเนี่ยมันยังไม่ได้ส่งผลหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากมายก็ยังไม่ต้องรีบก็ได้ริต้าขอเฉพาะคนที่จะได้ใช้ประโยชน์จริงๆก่อน อะไรแบบนี้
ค่ะ
นะคะ ก็ at Rita Star Connect นะคะถ้าใครยังไม่ได้กด
ค่ะ
subscribe ในสถานีโหราศาสตร์นี้ยังไม่ได้กดติดตามก็กดได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ